ภาพเสมือนมีชีวิตก็อยู่ตรงนี้แล้วครับ
เหมือนภาพถ่ายจริงๆมันเหมือนแบบ
โอ้ดูแววตาสิครับดูขนที่พริ้วสิครับ โอ้โห ยอดเยี่ยมมากครับมาร์ค
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
เส้นทางสู่ฝันของชายคนนี้ไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบ เขาต้องตัดสินใจครั้งใหญ่ด้วยการทิ้งความสุขสบายในบ้านเกิดจนผิดใจกับพ่อ เพื่อไขว่คว้าโอกาสในการเป็นศิลปินที่เขาใฝ่ฝัน ซุปเปอร์สปอยเรื่องเล่าคนอัจฉริยะวันนี้เราจะพาคุณไปรู้จักกับมาร์ค ศิลปินวัย 25 ปีจากจังหวัดภูเก็ต ผู้เดินเข้ารายการมาพร้อมกับภาพวาดที่มีชีวิต แต่ใครจะคิดว่าความฝันเดียวที่เขาต้องการคือการได้กลับบ้านอีกสักครั้ง มาร์คเริ่มต้นเส้นทางศิลปะด้วยความรักและความหลงใหล แต่ชีวิตกลับไม่ได้สวยงามอย่างที่คิด เมื่อเกิดความไม่เข้าใจในครอบครัว เพราะพ่อของเขาต้องการให้เรียนสายช่างเพื่ออนาคตที่มั่นคง แต่ด้วยใจที่มุ่งมั่น มาร์คตัดสินใจออกจากบ้านเพื่อไล่ตามความฝัน
มีเรื่องราวผ่านมาเยอะเหมือนกันครับกว่าจะมาเจออาจารย์ก็ทะเลาะกับพ่อบ้างครับก่อนที่ผมจะ มาวาดรูปผมก็บอกกับพ่อว่าพ่อครับผมอยากวาดรูปนะแต่พ่อบอกว่าอาชีพนี้มันยากมากที่จะประสบความสำเร็จ แต่ผมคิดว่าสิ่งที่ผมทำอยู่เนี่ยมันมีความสุข
โชคดีที่เขาได้พบอาจารย์ผู้คอยสั่งสอน ทั้งเรื่องศิลปะและการใช้ชีวิต จนมากลายเป็นศิลปินหน้าใหม่ ที่มีความสามารถถึงขั้นที่ภาพวาดของเขาเคยขายได้มูลค่ากว่า 200,000 บาท
นี่คือใครวาดอ่ะ
อันนี้ผมครับแล้วก็มีน้องๆหลายๆคนวาดกันหลายคนครับ
โอ้นี่มาก็วาดนะ อ๋อ นี่ที่ภูเก็ตนะครับ
ใช่ครับ
ที่แกลเลอรี่นะครับชื่ออะไรครับแกลเลอรี่ของเรา
Family of Art ครับ ครอบครัวศิลปะครับ
Family of Art นี่รองพื้นก่อนใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
มันคือความสุขเลยนะเนี่ย
คือเราไม่ได้เรียนจากโรงเรียนแต่เรียนจากครูโก้ถูกไหม
ใช่ครับครูโก้สอนผมทุกอย่างเลย
ครูโก้คือเจ้าของแกลเลอรี่ไหม
ใช่ครับ
อ๋อโอ้ครูโก้นี่มีคุณูปการสูงมากนะเขาสร้างนักวาดภาพศิลปินขึ้นมาอีกหนึ่งคนครับ
โอ้ยสวยมาก
ตอนวาดภาพอ่ะ
โอ้โห
โอ้เนี่ยรายละเอียดเนี่ย
มาร์ครู้สึกยังไงกับ ห้วงเวลานั้นนะครับในใจเราในความรู้สึกของเราเรารู้สึกอะไรครับ
มันมีความสุขแบบ บอกไม่ถูกครับมัน
อิ่มเอิบ
อิ่มตลอดเวลาครับ
สีมันสวยมากเลยนะ
สุดยอด
จากเด็กที่ไล่ล่าตามหาความฝัน เรียกได้ว่าวันนี้มาร์คได้กลายเป็นศิลปินที่ประสบความสำเร็จในสิ่งที่เขารักแล้วครับ และในวันนี้เขาเดินเข้ารายการมาเพื่อโชว์ความสามารถ แลกกับโอกาสที่จะได้กลับไปหาผู้เป็นพ่อสักครั้ง หลังจากไม่ได้กลับไปหาท่านเป็นเวลากว่า 5 ปี
เดี๋ยวเราจะทำความรู้จักกับมาร์คมากขึ้นผ่านการเล่นเกมและทักษะฝีมือวาดภาพของเขาครับ ท่านผู้การต้องดูลักษณะเด่นครับ ว่า ท่านเห็นว่าเป็นใคร โอ้อันนี้ดูออกเลยนะครับตอบเลยไหมครับ ยังร่างอยู่ <laughs> ยังร่างอยู่ ผู้หญิงผู้ชายครับ
ผู้ชายครับ
เขาใส่ตุ้มหูนะ แต่ก็ผู้ชายก็ใส่ตุ้มหูได้นะ
เป็นภาพแบบด้านข้างนะครับ
ด้านข้างอ่ะ
ด้านข้างเป็นโปรไฟล์หน่อยๆถ้าผู้หญิงใส่ตุ้มหูผู้ชายใส่ตุ้มหูนึกถึงใครครับ
ผู้ชาย ผมตอบได้ไหม
พี่หอยตอบว่า
คุณติ๊กกลิ่นสีฮะ
โอ้โห
พี่ติ๊กกลิ่นสีนะครับ
ดีที่เขาชิงหนีไปก่อนนะคะ
พี่ติ๊กกลิ่นสียังไม่ใช่ครับ
ไม่ให้เกียรติน้องเขาเลย
แต่มีความใกล้เคียงบางอย่างแต่ผมบอกไม่ได้
รู้แล้วครับ
โอ้ย
พี่โตตอบครับ
ผมต่อยคนนึงเนี่ยผมเพิ่มผมขึ้นมารู้แล้ว
กับ
พี่ตูนบอดี้สแลมครับ
พี่ตูนบอดี้สแลมถูกต้องครับโตหนึ่งคะแนนครับ
เออว่าใช่ว่า ใช่อ่ะ
เดี๋ยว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 
แล้วมันใกล้กับพี่ติ๊กยังไง
เดี๋ยว
ใช่
ก่อน
ครับ
มันใกล้เคียงกับคุณติ๊กกลิ่นสีตรงไหน
ต่อเต่า
อ่า
อ๋อ
โอ้โห
ติ๊ก
ตูน
ตูนเนี่ยมันเป็นการบอกใบ้ผมบอกมากกว่านี้ไม่ได้ไง
ใช่
นี่คิดดิฉันไปทางซูโม่ทั้งหลายหมดแล้วนะคะในหัวเนี่ย
เพราะคิดว่าใกล้เคียงพี่ติ๊ก ผมขอไปด้วย นี่คือ
โอ้พี่ตูน
ศิลปินขวัญใจของเรานะครับศิลปินนักวิ่งครับพี่ตูนบอดี้สแลมครับ
โอ้โห
1 คะแนนครับคุณโตศักดิ์สิทธิ์ครับ เหลืออีก2ภาพ
ครับ
โตนำไปแล้ว1คะแนนนะครับ ทางบ้านจะเห็นว่าภาพวาดเร็วก็คือเรา fast speed นะครับ ผู้หญิงผู้ชายครับ
ผู้ชายผู้ชายน่ะ
ก็เป็นส่วนด้านข้างนะครับตอนนี้ตาชัดขึ้นครับ
อุ๊ย
คุณคุ้นตา
คุ้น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 
บุคคลท่านนี้ไหมครับ ถ้าโตตอบได้นี่คือเรื่องราวจบเลยนะครับ ตรงนี้คือส่วนของ
จมูกอ่ะจมูก
ด้านข้างครับ จมูก
มีขาวๆเว้ย
นี่ผมดูออกแล้วนะครับ
ถ้าจมูกนี่นึก
ผมดูออกแล้วครับหรือว่าเป็นมุมที่ผมยืนก็ไม่รู้นะครับ
รู้ออกแล้วครับ
ตอบได้ครับ
อุ้ยตอบด้วย
ได้แล้ว
ทีมงานครับพี่หอยหรือครูครับ
พี่หอยค่ะ
พี่หอยครับ
พี่หอยค่ะ
พี่หอยตอบว่า
อาจารย์ถวัลย์ดัชนีครับ
ใช่ เราก็นึกถึงอาจารย์ถวันน่ะ
อาจารย์ถวันดัชนีถูกต้องครับ
โอ้
เอามาร์กว่าต่อครับมาร์กว่าต่อ
แพ้แล้วสินะ
เหมือนจะเป็นภาพ หน้าตรงเลยนะครับส่วนใบหน้าครับเอาแว่นหรือเปล่าครับ
แว่น
แว่นนะครับ
ใส่หมวก
พี่หอยโตหรือครูเงาะครับ
ใส่หมวกว่ายน้ำอ่ะ
ผมเดา
โตจะเดานะครับ
เลยได้ไหมครับ
เอาได้ครับถ้าโตจะเดาเลยก็ได้ครับ
พี่แอดคาราบาวครับ
โตตอบว่าพี่แอดคาราบาว
น้า แอดคาราบาว
อุ้ย
พี่แอดคาราบาวใช่หรือเปล่าผมขอให้
ดูใช่ซะด้วยอ่ะ
ผมยังไม่เฉลยนะครับมาร์คไปก่อนนะครับท่านอื่นถ้าตอบเป็นชื่ออื่นตอบเลยนะครับ
แต่เราว่าใช่อ่ะทำไมเรารู้สึกว่าใช่อ่ะ
มาร์คว่าไปก่อนนะครับ
ผมดูโครงหน้า
ถ้าท่านอื่นคิดถึงชื่ออื่นได้นะครับตอบได้นะครับ
เนอะ
หรือถ้าชัดเจนเป็นพี่แอดก็จบเลยนะครับ
เนี่ยชัดมาก
เป็นพี่แอดแล้วแหละ
ไม่ใช่พี่แอดฮะ
พี่หอยคิดว่าเป็นใครครับ
พี่อู๊ดฮะ
พี่อู๊ดเป็นต่อ
ใช่ฮะ
เนี่ยเหมือนมากเลย
พี่อู๊ดเป็นต่อจะเป็นพี่อู๊ดหรือพี่แอดครับ
อู๊ดกับแอดเป็นเพื่อนกันไม่ต้องห่วง
ครับ
โอ้โห
ผมว่าไม่น่าจะใช่พี่อู๊ดนะครับ
ชัดแล้วแหละโต
ช่วยเบี่ยงไปเป็นพี่อู๊ดละหาเลย
นี่ไงมาละ
โอ้มาแล้วครับมาแล้วครับ
โตเธอเก่งจังเลยอ่ะ
โอ้ชัดเจนมากครับ คุณโตศักดิ์สิทธิ์จับลักษณะเด่นได้เก่งมากครับพี่แอดคาราบาวครับ
โอ้โห สุดยอด
ภาพใดคือภาพที่ มาร์ควาดครับ
โอ้โห
เตรียมตัวครับ1 2 3ลงเลยครับ
ฮะ
ภาพไหนคือภาพที่มาร์ควาดครับซ้ายหรือขวา
โห
คุณผู้ชมครับ ภาพที่คุณผู้ชมได้เห็นนั้น จะมีเวลามากกว่าคณะกรรมการของเรา ที่ดูได้เพียง 3 วินาทีเท่านั้น
ทั้ง3ท่านครับตอบครับ ทั้ง3ท่านตอบว่าขวานะครับ
เฮ้ย
ทีมงานครับ พี่ซุปขอเฉลยครับ
เย้ หูเหมือนมากอ่ะ
เหมือนมากต้องสังเกตดีๆเลย ต้องดูเงาดี
จริงต้องดูเงาจริงๆ
ขอดูอีกทีได้ไหมครับมันเหมือนมากเลยเนาะ
เหมือน
ใช่
เหมือนมากนะครับขอดูอีกทีครับ
มาก
เหมือนมาก
โอ้
ซ้ายมัน
มันมีมัน
เงามันดูแต่งขึ้นมาฮะ
ภาพแรกกรรมการเก่งทั้ง3ท่านครับ
ดีมาก
ภาพต่อไปครับ จะมีเลข1 2 3 4ท่านทายว่าภาพใดคือภาพที่ มาร์ควาดครับ
โอ้โห
เตรียมตัวครับ1 2 3 4ตอบครับ
ฮะ
โอ้
1 2 3หรือ4หูนี่เหมือนมาก เหมือนมาก
เหมือนแบบเวอร์เวอร์เลยอ่ะเหมือนแบบไม่รู้อ่ะเดาแล้วแหละ
ทั้ง 3ท่าน
โหตอบไม่เหมือนกันด้วย
ตอบครับ
กูไม่รู้ว่าอันนี้เลขอะไรดูเลขไม่ทัน
หัวเลข4นะครับโตตอบ3 นะครับพี่หอยตอบ 2นะครับ
ไม่มีใครเหมือนกันสักคน
มันไม่ทัน
นี่เฉลยมาเป็น1 ฮาเลยนะครับ
มองไม่ทัน
ไม่หาสิดูโง่เลยแหละ
ทีมงานครับมาครับ2 3 4หรือ1ครับ
แยกไม่ออกอ่ะ
อุ้ย
เฮ้ยของเรา
คนที่ตอบถูกคือ
อุ้ย
ครูเงาะครับ
โอ้ย
เขาได้แสดงความสามารถอย่างเต็มที่จนทำให้กรรมการทุกคนของเราขนลุก เพราะไม่สามารถแยกได้ว่าภาพไหนภาพวาด ภาพไหนภาพจริง ทำให้มาร์คได้รับ3ผ่านจากคณะกรรมการไปอย่างง่ายดายเลยครับ
พวกเราทั้ง3คนให้
ผ่านครับ
ผ่าน
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
จึงทำให้มาร์คได้โอกาสเดินทางกลับไปที่จังหวัดกาฬสินธุ์เพื่อทำในสิ่งที่เขาฝัน นั่นก็คือการได้เจอพ่ออีกสักครั้งเพื่อขอโทษในสิ่งที่เขาได้ทำลงไป และบอกให้พ่อเข้าใจและรับรู้ในความสำเร็จของเขา และก็เป็นเรื่องที่น่ายินดีมากๆครับ มาร์คกับพ่อได้เจอกันอีกครั้ง ทั้งคู่มีโอกาสได้คุยเพื่อปรับความเข้าใจกัน
สบายดี
ครับ
ก็คิดถึงทุกคนนะลูก
ก่อนที่จะ มาวาดรูปได้ก็ กลับไปเจออาจารย์ที่อยู่ภูเก็ตก่อน
อืม
แต่ตอนนั้นพ่อก็ให้แหละว่าไปอยู่เฮ็ดหยังอยู่กินได้บ่
แม่น
แต่ผมก็เข้าใจพ่อแหละว่าพ่อเป็นห่วง แต่ผมก็ต้องสู้อ่ะเพราะว่าผมเลือกในสิ่งที่ผมฮักแล้ว
อืมก็อยากให้โตได้ดีเนาะ
เออผมฮู้แหละ
เพราะว่าอันใดบ่ดีพ่อก็ผ่านมาหมดแล้ว
รูปที่แบบตั้งใจวาดให้เลยเนี่ย
อ่า เออเออ <laughs> ก็คิดว่าอยากได้ตั้งโดนเลย
นี่แบบ
อ่า
เพราะในวันนั้นสิ่งที่พ่อมาร์คตัดสินใจทำก็เพราะความเป็นห่วงที่เขามีต่อมาร์คจนทำให้ทางทีมงานได้เห็นภาพที่น่าประทับใจเมื่อครอบครัวได้กลับมารวมตัวกันอีกครั้งแบบที่เห็นเลยครับ แต่ความน่าประทับใจของมาร์คยังไม่หมดเท่านี้แน่นอน ติดตามชมในรายการตอนนี้ได้เลยครับ
สำหรับใครที่ยังไม่ได้กด subscribe นะครับ อย่าลืมไปกดพร้อมกระดิ่งนะครับ จะได้ไม่พลาดเรื่องราวดีๆในคลิปถัดไปครับ